ว่าจำเป็นต้องปรับไหมจำเป็นต้องปรับเพราะว่าเนื่องจากว่ารายได้ภาษีเนี่ยมันลดลงไปเยอะอย่างล่าสุดเนี่ยมันหายไปประมาณแสนกว่าล้าน
จำเป็น
ก็มีการพูดเรื่องภาษีทรัพย์สินภาษีมรดกถูกไหมฮะ
ภาษีที่ดินภาษีมรดกค่ะ
อันนี้เนี่ยมันจะช่วยเรื่องความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ แต่ว่าในแง่ของรายได้ที่จะได้มาชดเชยจริงๆเนี่ยอาจจะไม่มาก
อืม
นะฮะ
ค่ะดังนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่า
แล้วมันก็จะมีภาษีอย่างอื่นอีกที่ผมคิดว่ามันจะช่วยได้อย่างภาษีบาปอะไรพวกนี้นอกจากจะมีรายได้เข้ารัฐเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยมันยังเป็นภาษีหรือกลไกในการควบคุมสังคมให้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
เพราะว่าพอเราไปเก็บภาษีสุราภาษี บุหรี่มากขึ้นเนี่ย
บุหรี่ค่ะ
มันก็จะไปลดค่าใช้จ่าย เรื่องสุขภาพของประชากรลง
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องมานั่งดูหรือแม้กระทั่งรายได้รัฐอย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่นรัฐวิสาหกิจเนี่ย เราทำอย่างไรที่จะปรับปรุงรัฐวิสาหกิจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
สัมปทานทั้งหลายที่รัฐวิสาหกิจไปทำกับเอกชนเนี่ยมีตรงไหนเป็นค่าโง่บ้าง
ค่ะ
ที่แบบทำแล้วมันเสียเปรียบเอกชนชัดเลยเนี่ยอันไหนทบทวนได้ทบทวน
ค่ะ
ก็จะมีรายได้อีกก้อนหนึ่งกลับมาที่รัฐบาล
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยดูว่ากิจการไหนเนี่ยที่ไม่จำเป็นที่รัฐต้องทำละก็แปรรูปไป
อืม
ก็จะลดภาระทางการคลัง
ค่ะ
และทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยแต่ก็ต้องดูว่าอันไหนที่มันเป็นบริการพื้นฐานเนี่ยรัฐควรยังจะต้องทำอยู่ครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทุกๆคนนะคะถึงแม้ว่าใครอาจจะมองว่างบประมาณแผ่นดินเป็นเรื่องที่ไกลตัวจริงๆแล้วมันก็ผูกพันอยู่กับกระเป๋าสตางค์ของทุกๆท่านนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
มีคำเตือนจากกรมทรัพยากรธรณีนะคะเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยถล่มดินถล่ม 14 จังหวัดภาคใต้ให้เฝ้าระวังดินถล่มตลอดเดือนสิงหาคมนี้ทางด้านของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยืนยันว่าโครงสร้างทางธรณีวิทยาบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แข็งแรงหลังจากที่มีกระแสข่าวการเกิดขึ้นของรีสอร์ทและคอนโดมิเนียมจำนวนมากในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่จะมีการเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เพิ่มขึ้นแล้วอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดเหตุดินถล่มค่ะ นายสุพจน์เจิมสวัสดิ์พงศ์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวยืนยันว่าโครงสร้างทางธรณีวิทยาบริเวณเขาใหญ่ยังมีความแข็งแรงของชั้นหินปูนและหินอัคนีที่รองรับอยู่ด้านล่าง ประชาชนมั่นใจและไม่ต้องตื่นตระหนกหลังเกิดกระแสข่าวระบุว่าพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยเฉพาะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่มีรีสอร์ทและคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นจำนวนมากและมีการเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เพิ่มขึ้นนั้นอาจจะทำให้แหล่งน้ำบนดินและใต้ดินลดลงเสี่ยงต่อการถล่มของชั้นหินจากการยุบตัวของชั้นหินปูน
เรื่องของดินถล่มนะฮะก็ขอยืนยันฮะว่าพื้นที่เขาใหญ่ แม้จะเป็นรองรับด้วยหินปูนนะฮะ มาหมายถึงบริเวณรอบๆเขาใหญ่ ปูนเนี่ย จะไม่เกิดเรื่อง ดินถล่มนะฮะเพราะว่าโครงสร้างของหินปูน รอบเขาใหญ่เนี่ยเป็นหินปูนซึ่งเป็นหินปูนเนื้อแน่นนะฮะถึงแม้จะมีโพรงมีรอยแตกต่างๆก็ จะไม่เกิด การยุบ เรื่องเป็นดินยุบเหมือนกับหินปูนบริเวณภาคใต้นะฮะ
ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ที่พบว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องผู้ตรวจราชการกรมทรัพยากรธรณีกล่าวว่าจากการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ดินถล่มโดยอาสา กรธรณีพบว่าในพื้นที่ทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้เสี่ยงภัยต่อดินถล่มและเกิดน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากวัดปริมาณน้ำฝนได้เกิน100 มิลลิเมตร
ที่ทำให้เกิดดินถล่มอยู่4เรื่องหลักๆนะครับในเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของทางสภาพทางธรณีวิทยานะเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของลักษณะของภูมิประเทศ